สวัสดีครับทุกคน ผมโลจิก ประธานนักเรียนคนใหม่ของพวกคุณทุกคน ผมสัญญาว่าจะยึดมั่นในหลักการ Golden Feather ของเรา Agent Grace จงสง่างาม และมีสติปัญญาหลักแหลม ขอบคุณครับ
ถ้านี่ไม่ใช่ลูกนายกแล้วใครมันจะเลือกหน้าตาซื่อๆแบบเนี้ยนะ
ฉันไง เทอมเนี้ยโลจิกเป็นของฉัน สนใจจะเต้นรำกับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโรงเรียนไหมคะ
ขอโทษนะธัญญา แต่ว่าผมไม่สนใจหรอก
เฮ้ย นี่นายกล้าปฏิเสธพี่สาวสุดสวยเจ้าแม่แห่งโรงเรียนนี้เลยนะเว้ยขอให้มีคู่เต้นนะคืนนี้
งั้นฉันเต้นกับนายแทนก็แล้วกันลีโอ
ก็เอาสิ ดูเหมือนนายจะไม่ยอมเป็นคู่ฝ่ายหญิงสินะได้จัดไป
นายมันบ้ารู้ตัวไหม แต่ก็สนุกดีนะ
เปล่าหรอกฉันแค่เก่งเรื่องทำให้คนคลั่ง
อยากให้ถอดเพิ่มตรงไหนไหมคะ คุณประธาน
ฉันไม่ใช่เหยื่อของเธอธัญญา และจะไม่มีวันเป็นเหยื่อรายต่อไปของเธอด้วย
อย่ามาเหยียบกระโปรงฉัน
เฮ้ย นี่นะ ไม่เบาแล้วเรา คุณสุภาพบุรุษประธานนักเรียน แค่นี้ไม่ทำให้ผมกลัวหรอกครับพี่ธัญญา
มาพนันกัน มีเวลาหนึ่งเดือนทำให้โลจิกหลงรักนาย รักแล้วทิ้ง ปล่อยให้ใจมันพัง ถ้านายทำได้ฉันจะให้สิ่งที่นายอยากได้
แล้วมันคืออะไรล่ะ
นายอยากได้พี่มาตลอดไม่ใช่เหรอ
แต่หลอกชายแท้มันยากนะ
งั้นพี่มาจำไว้ก่อนนะ
มัดจำยังขนาดนี้ รางวัลจะขนาดไหน
งั้นลงมือเลยลีโอ มาเปลี่ยนอนาคตของประเทศนี้กัน
คุณคุณ เฮ้ยเฮ้ย คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
กฎวันจันทร์ของฉัน คนแรกที่ฉันเห็นตอนตื่น ต้องเป็นแฟนฉันทั้งอาทิตย์ ยินดีด้วยนะโลจิก นายคือคนนั้น
พูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย ผมไม่ได้ชอบผู้ชาย ไม่เอา ออกไป เฮ้ย เอาคืนมานะ
อุปกรณ์ของนายแจ๋วดีนะ แต่คงไม่ได้ใช้กับฉันหรอก เพราะว่าฉันต่างหากที่จะใช้กับนาย
อย่าเข้ามาด้วย
โลจิก ช่วยอ่านอันนี้ให้เราหน่อยได้ไหมอะ
ขอโทษทีนะลิลลี่ โลจิกเป็นแฟนฉันอะ
ไร้สาระ ผู้ชายสองคนจะเป็นแฟนกันได้ไง โกหกชัดๆ
นายล้ำเส้นไปแล้วนะ ไม่มีใครอนุญาตให้คุณจูบผม
ฉันก็แค่ช่วยนายเลี่ยงปัญหากับผู้หญิง แล้วก็อย่าลืมจัดให้เรียบร้อยด้วยนะ รอบต่อไป ฉันจะได้จูบนายง่ายขึ้น
นายทำบ้าอะไรเนี่ยหยุดส่งบอลให้ฉันสักที เราเป็นคู่แข่งกันนะเว้ย
โอ้ที่รักใครเขาสนการแข่งขันนี้กัน ฉันสนแต่ หัวใจของนายอ่ะ หัวใจนายเต้นแรงเพราะฉันหรือเปล่าโลจิกจ๋าโลจิก
ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
ทำไม ต้องการหรอทำไม เฮ้ย
เฮ้ยหยุดหยุดอะไรเนี่ย แยกออกจากกันเดี๋ยวนี้ น่าอายมากนะ มันเป็นไวรัลไปแล้ว ชื่อเสียงเราพังหมด
ขอโทษครับท่าน ผมผิดจริงๆ
ก็มันหยุดกันไม่ได้ครับ
พวกเธอต้องโดนทำโทษ ไปทำความสะอาดห้องเก็บของซะ
นี่เราโดนทำโทษกันทั้งคู่อยู่นะ ช่วยกันหน่อยสิ
ก็นายทำไปตั้งสิบนาทีแล้ว มาพักกับฉันอีกห้านาทีแล้วค่อย ทำต่อพร้อมกัน เดี๋ยว ใจเย็นดิ อยู่นี่ก่อน
นายให้ฉันดูอะไรไร้สาระแบบนั้นทำไม
หาข้อมูลเอาไว้ทำกับนาย พูดตรงๆนะ ฉันเองก็ไม่เคยเหมือนกันคนกับผู้ชาย
งั้นนายจะมาตามตื้อฉันทำไม
ก็นายทำให้ฉันรู้สึก คันๆอ่ะ
เฮ้ยปิดเลยบ้าปิดเดี๋ยวนี้เลยบอกให้ปิดเลยปิดปิด
เฮ้ย นี่นายเริ่มมีอารมณ์แล้วนี่ ได้ผลนี่ปลุกขึ้นจริงๆด้วยตกหลุมรักฉันแล้วป่ะ
ลีโอฉันขอร้องล่ะฉันจะเป็นบ้าอยู่แล้ว
แต่เหมือนว่า ร่างกายนายจะพูดอีกอย่างนะ
โอเค ผมจะพูดกับคุณตรงๆ ผมมีเหตุผลที่มาเรียนที่นี่ ผมต้องการมาตามหาเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
เฮ้ นายขี้เหร่
ไปไกลเลยไป
ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ
แม่ฉันไม่สนใจฉันเลย
ไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนที่จะรักลูกหรอกนะ
จริงเหรอ
เราต้องรักตัวเองให้มากนะ
ฉันอยากรักคนอื่นด้วย
งั้นก็รักฉันสิ
ฉันยังไม่รู้จักเธอเลยนะ ถ้าใช้หมวกฉันแลกกับสร้อยเธอได้ไหม
ให้ไม่ได้หรอก ใช้ใจเธอตามหาฉันสิ นั่นแหละรักแท้
ฉันจะตามหาเธอให้เจอ
แม้มันอาจจะดูเด็กไปหน่อย แต่เธอก็คือรักแรกของผม เพราะงั้นเราหยุดเล่นเกมนี้กันได้ไหม
ขอคิดดูก่อน เดี๋ยว ฉันเป็นขวัญใจของโรงเรียนนะ นายกำลังจะบอกว่านายจะไม่ใจสั่น เพราะฉันเลยเหรอ ข่าวล่าสุดลูกชายหมายเลขหนึ่งย้ายมาโรงเรียนเพื่อตามหารักแรกพบผู้หญิงปริศนา
ผู้หญิงคนไหนมันจะดีไปกว่าฉัน ช่างแม่งรักแรกนั่นเถอะ
พอไร้เดียงสาแล้วก็น่าเบื่อกว่าที่ผมคิดเราควรปล่อยเขาไปนะ
ไม่มีทาง
แต่
อย่ากังวลไปเลย ยังไงเราก็ชนะ พาเขามาที่งานควีนปาร์ตี้ของฉันให้ได้
เฮ้ย อีกแป๊บเดียวก็จะหมดสัปดาห์แล้วสินะ
มันน่าฉลองตรงไหน
ก็บทบาทคนรักประหลาดประหลาดของเราก็จะจบลงด้วยใช่ไหม หนึ่งสัปดาห์
พาเขามาที่งานควีนปาร์ตี้ของฉันให้ได้
ฉันไม่ไปปาร์ตี้ของพี่สาวนายหรอกนะ
แต่นายต้องไป
ทำไมฉันต้องไปด้วย
ก็เพราะว่านาย จะได้เบาะแส เรื่องผู้หญิงคนนั้น
ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรของฉัน
ปาร์ตี้ของเธอนี่ดูน่าสนุกดีนะ
กฎของตระกูลเราไว้ขอบคุณทีหลังนะคะคุณประธาน
กฎของตระกูลคืออะไร
นี่ ต้องชดใช้
คาถาเดสมอย
ราชินีของผมจะลงโทษผมยังไงดีครับ
จูบ ไปเลย
รสชาติมันเป็นยังไงนะ
ก็ลองเองดิเดี๋ยวก็รู้
คาถาเดสมอย คุณชายหมายเลขหนึ่งหนุ่มเพลย์บอยของโรงเรียนสองตัวท็อปจะต้องจูบ French kiss กัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะลีโอ หยุดสิ หยุด
ฉันขอไม่เล่นเกมลงโทษแล้วได้ไหม
งั้นดื่มแทนก็ได้
ทำไมเธอไม่บอกก่อนล่ะ
ก็นายไม่ถามเอง
อ่ะดื่มซะ
ก็ไม่เลวนะ
ของขวัญพิเศษ ขอบคุณนะโลจิก
พวกเรายังได้แค่เครื่องดื่ม ไม่มี วี ไอ พี แบบนี้หรอก จริง
ลีโอ คุณเข้ามาได้ยังไง ผมลืมล็อกประตูเหรอ
นายไม่ได้ลืมหรอก เราแค่ ถูกขังเฉยๆอะ
จัดการเขาซะ
พี่นี่โหดชะมัด
เสียหน้าไปแล้ว จะให้ถอยหรือไง
ไม่มีวัน พวกเราไม่เคยแพ้
ถึงตาฉันแล้วเหรอ พี่สาวนายใจดีจังนะ ดีมาก เด็กดี มาเริ่มกันเถอะ
เฮ้ยนายทำอะไรวะ เฮ้ย
ใช้ใจเธอตามหาฉันสิ นั่นแหละรักแท้
นาย เหมือนเธอเหลือเกิน
เฮ้ยปล่อยนุ้ยเฮ้ย ปล่อยนุ้ย
แม้เธอพาตัวเองห่างจากตรงนั้นแสนไกลแค่ไหน